สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเขาด้วยนะ โอ้แล้วเห็นแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ เราจะชักแม็กใส่งั้นผมมา test พรุ่งนี้นะ ได้ครับ ถ้าใครจะ test clan รอพรุ่งนี้เด้อเดี๋ยวเขามาเปิด test นะ ประมาณบ่าย 3กดเลย คนดูจะได้เล่นกันเร็วๆ กดเลย ทุกคน เอ๊ะ ไอ้นี่มันเป็นใครวะทุกคน ทุกคนมันดับฝันพี่ เด็กน้อย5หัว ได้ไหม <laughs> ต้องการปีศาจครับจิ๋วหัวเลย เด็กน้อยผู้ใหญ่เหมือนกันหมด คนส่งสลิปมาในแชทเพจนะ ใครที่ไม่ขึ้นยศเขาขอไม่เล่นห้องนะ มากดใจกดแชร์ให้ก่อนเดี๋ยวมาเล่นด้วยตอนเลิกงาน โอ้ น่ารักมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้า1-1เล่นตอนนี้เขายังไม่สร้างห้องมาเล่นได้นะ หนึ่งเล่นกับเขากดแชร์นะคะ แบบลูกเพจแบกอะ <laughs> ชอบโดนแบกไง คนดูก่อนนะคะ ช่วยกันกดแชร์สิ คนดูเยอะเขาสร้างให้ ให้คนดูขึ้นสัก20กว่า สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะ เขาฝากกดแชร์ โอ้ย 3 วันแล้ว stream test อีกไหมวันไหนวันไหน วันนี้ก็ test ครับ พี่มันเป็นปีศาจ <laughs> ชอบไม่พูดแหละ ใครที่แบบไม่ได้เล่นแต่ว่ายังดูเขาอยู่เขาฝากกดใจให้ด้วยนะคะคุณดูค่ะ กดใจให้พี่ด้วย เฮ้ยไม่โดน ตายเองวะนี่ ขออนุญาตพันยาก่อนนะ ไม่มีไอวอล ไปหา
First blood.
ขอโทษ
พี่ โอเคปะ อยากได้คลิปมาตัดพี่นะ เพราะว่าพี่เป็นคนเล่นด้วย ไม่ได้เป็นคนดูอะดิ คนมันน้อยอะเข้าไปเติมให้มันเต็มไง โอเว่นมาเล่นด้วยกันเร็ว เปิดไหม วันนี้มีไมค์แล้ว <laughs> เปิดได้ ฝากแบบจิ้มใจหน่อยดิ กดใจได้เปล่า โอ้ย โอ้ย และดับฝันไอ้เฟิร์นอีกรอบหนึ่งแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลย เฮ้ย ไม่โดนอ่ะ เห็นปะโปรตรงไหนอ่ะ <laughs> ยิงยังไม่ค่อยจะ4นะคะ เลขห้อง 43817294 นะคะ รหัส 67 นะคะ ทุกคน รหัส 67 นะคะ สมศักดิ์เชิญหน่อย ได้มาดิ เดี๋ยวเชิญมาแวอนะโกรธนะ บอกไว้ก่อน โดนตายตลอด บอส มาเชิญดิไม่เสียเอา รหัส 59 นะคนดูเข้ามาได้เลยนะ ใครที่ฟังพี่ไม่ทันดูในคอมเมนต์นะคะ พี่เม้นบอกไว้อยู่เด้อ เลขห้องนะคะ 44256413 นะคะ ก็จะไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะมาใหม่อีกรอบนึง ตอนนี้ไม่รับเพิ่มแล้วนะ เล่นดีอยู่นะคนดู
Triple kill.
พี่ไอวิชามันผม ไม่มียา ทุกคน คนดูมีแค่นี้ใช่ปะพี่จะสร้างห้องละ30 คนนะ ถ้างั้นนะ เล่นด้วยครับสวัสดีครับ ใครที่อยากเล่นด้วยกดติดตามกดแชร์ให้เขาด้วยนะทุกคน แค่10หัว มาเม้นในโพสต์ที่พี่ปักหมุดในเพจนะคนดูเดี๋ยวพี่ มีใครใจดีให้ปล้นยาไหม พี่ขอยาพี่ได้ซองพวงเฉยดูดิ
First blood.
ใจให้กันด้วยนะ ถ้าคนดูพร้อมแล้วเขากดเลยนะคะ ถ้าคนดูพร้อมแล้วกดเลยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีรีเสิร์ชนะห้องเนี่ย เดี๋ยวจะลงละ น้องเขาไปไหนของเขา เฮ้ยแดง